พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ Action สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม โลสะ บอก
อย่าทำลาย obby ผู้เล่นสองคนมาเล่นกับ
จะ มาเล่นกับ
เร็วๆ พ
พี่ออแกนมาจาก
ี่มาวิน
ช่องออแกนออแกน Channel แนวแนวจะมาเล่นกับพี่มาวินมาจากช่อง
ออแกน Channel น้องมาวินครอบครัวตัวบอครับ
น้องมาวินครอบครัวตัวววววว
เอาเลย
ต่อ
เอาพี่มาวินเปิดต่อก่อนก็ได้
พี่วินถ่าย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มแล้วเมมน่าจะเต็มแล้ว
และ
อ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Roblox แบบอะไรก็ไม่รู้กันค่ะ
ไม่ทำกันบ้านตลอด
อย่าทำร้ายผู้เล่นสองคนนะกับพี่มาวินช่อง
แม่อย่าดิ
น้องมาวิน Channel และก็แบทแมนช่องเนาะเอ้ยแบทแมน
เจ้าชายติการรัก
เจ้าชายรัตติกา
การอ่ะ
เจ้าชายติการรัก
แล้วก็พี่แบทแมนไม่ซ่า
ไม่ซ่าแล้วก็พี่เซนซ่าไม่ซีด เซนซ่าไม่ซีด
ใครคู่ใคร
ขอคู่กับพี่มาวินนะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบจริงจังเลยครับ
ใครคู่กับมี
งั้นแม่คู่กับพี่เซนก็ได้
อ้าวแล้วหนูคู่กับมันแบทแมน
พี่มาวินไม่คู่กับผม
อย่างนั้น เพราะว่าต้องมีคน
ไม่ใช่กดเข้าตู้อีกเครื่องหนึ่งค่ะพี่มาวิน
แล้วต้องกดคำว่าอะไรปกติคู่ใช่ไหม
อยากได้ตู้ฟ้าอยากได้ตู้ฟ้า
โอเคได้เลยครับ
บอก
อ่ะไป ทางไหนอะ
กดโปโอ้ my god
เดินไปทางไหนอะ
เฮ้ยแค่ดูยาเป็นลูฟี่หรือแพะแม่นาคเลย
ไปโยแกนเดินมาเร็ว
แค่ผมยาวเป็นแม่นาคเลยอะ
แป๊บนึงนะแม่คือ
แล้วทำไงอ่ะ
พี่โยแกนเดินมา
อ๋อมัน ห้ามตกหรือเปล่าแค่นี้ไม่เห็นมีอะไรบ้างเลยหมามีพามาเล่นไม่เห็นมีอะไร
ห้ามให้กระจกแตกห้ามให้กระจก
ไป
อ๋อห้ามให้กระจกแตก
แตก
พี่โยแกนตามมา
แตก ปัง
อ้าวทำไมตกอ่ะ
เอ้ยของหนูไม่ต้องเดินเลยของหนูยืนนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวพี่โตลากหนูพี่มาวินลากหนูได้
อ้าวต้องเริ่มใหม่เลยอ่ะ
ฮ่าเฮ้ยผมเกือบตก เขาบอกว่าระวังโอ้แกนผมยาวเกิน ตัวผมมันอ้วนตันอะตันตันตันมากอะ แค่พี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ้าวกระจกแตก
เอ้ากระจกแตก
โอ้โน <laughs> เดี๋ยวขอสุ่มวงล้อฟรีก่อนนะครับเดี๋ยวขอสุ่มวงล้อฟรีก่อนนะ
ไม่เป็นไรลูก
เอาไป
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้มัน
มันมีวงล้อฟรีด้วย
พี่บอกว่าอย่า
โอเคได้
พี่บอกว่าอย่าเพิ่งไป
<laughs> มาเข้าตู้ผมเข้าตู้นี้เอง สลับกันนะ
กันไหม สลับตำแหน่งกัน
อ่ะ
เดี๋ยวอ้าวพี่มาวินอยู่ไหนอะ
โชว์เรียบร้อย
เดี๋ยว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 
คู่เราต้องสลับคู่นะผมสีฟ้า
เดินลำบาก
เดี๋ยวแล้วมันทำยังไง
โอ๊ยกดผิดกดผิดอ๋อถูกแล้ว
คือ พาขึ้นไป
ไม่มันเดินลำบากจังเลย
มันต้องเดินไปอย่างเงี้ยเหรอ
เราต้องไป
เฮ้ยอัดคลิปอยู่นะ
เฮ้ย
ไปเลย
ห้ามให้กระจกแตก
มาเลยมาเลย
ทำไมแขนมันยืดอ่ะ
เนี่ยตรงนี้มันมองไม่เห็นนะมันมีรู
เฮ้ยมีคนแต่งตัวเป็นลูฟี่แล้วก็ยืดได้ด้วยเฮ้ย
เอาแม่ใจเย็น
ผมไม่ได้ทำ
เอ๊ะทำไมกระจกมันแตกอะทำไมมันแตก
ไง
แตกโป๊ก
มันแตกถ้าเกิดว่าเรายืดเยอะไปอ่ะคือกระจกก็จะแตกแต่ถ้าเกิดเราหลดกระจกก็
อ๋อถ้ามันยืดเยอะเกินไปมันจะแตก
ต้องใช้กระจกสยามการเดียนลูกทน
โอ้มันต้องใช้กระจกรถของรถที่ รถอะไรนะ รถที่คน
รถถังไงลูก
รถอะไรนะ
ก็ฟังไว้สิที่เจนซ่าเขา
อย่าพึ่ง
จำชื่อไม่ได้อะอ๋อ เราต้องใช้กระจกรถ
ไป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 
คนที่เขาสร้างนี่ชื่อว่าอีลอนมัส อีลอนมัส ครับ
เดี๋ยวแกนะเพิ่งเดี๋ยวแกนะเพิ่ง
แล้วใช้กระจกรถอีลอนมัสแล้วนะครับมันอาจจะดีมากครับ
ไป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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแกนะเพิ่ง ไปอ้าวแตกทำไม
ไปเลย
นั่นน่าเจอพี่โอแกนกับพี่กับมัมมี่ฝุ่นแล้ว
แตก อุตส่าห์มาไกลแล้วอะ
ไปหยุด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 ใจเย็น
หยุดหยุดหยุด
คือถ้ามันยืดมากๆมัน
ไปอะ
ไปไปไป
แตกใช่ไหม
แหว แน
อ๋อ่
แน่ แน่
เหรอ
อุ้ยเกือบตก กระจกมันจะแตกครับอย่ายืดเยอะนะพี่มาวีนะเดี๋ยวมันจะแตกทำ
เมื่อกี้เราเดินไปพร้อมๆกันงี้ได้ไหม
หยุดแล้วนะหยุดแล้วนะ
ว้ายตก
ไปไป
โอ้โห
แตกนั่นไงว่าเลย แบบที่มันด่านที่เป็นรถอะมันเขาขี้โกงเกม
ตกโคตรแก่ กลับไปที่ล็อบบี้
มันมี เดินมาตามมาเลยไม่ต้องหยุดเพราะขี้เกียจหยุดแล้ว
สลับกันไม่ใช่หรอคะสลับไม่ใช่หรอครับ
ตัวหมุนไปหมุนมา
คู่ ปกติ มาเลยค่ะ ลืมไปว่านั่นไม่เจอมามีกับเกมแล้วเฮ้ยไม่ใช่มามีกับพี่โอเกม ผมว่าให้แม่คู่กับแม่ดีกว่าให้ลูกคู่กับลูกอ่ะ
รอตายกันนะ มาเดินแซงทำไมเนี่ย
อ่ะ
เอ้า
ก็คนเป็นเซียน
ขอโทษขอโทษตกรู
คนเป็นเซียนน่ะ ไม่รอแล้วเดี๋ยวแฟนเราจะเป็นอย่างดี
เขาพิมพ์ว่า ผมอยากจะชวนอัดคลิป
ได้หมดอะ
แมปสควิตเกม
ได้หมดแหละ
แต่สควิตเกมเราอยู่แล้วนะ
แต่แม่เล่นไม่เป็นหรอก
หยุดหยุดหยุดก่อนนะโอ้เกือบแตกแล้ว ถ้าถึงนั้นนะพี่มาวินต้องตั้งสติไว้ก่อนนะ
พี่มาวินหรือตัวเอง
ผมกับพี่มาวินต้องตั้งสติดันดีก่อนมันยากเกิน
มามีไม่ค่อยเห็นรูอะ
อย่าเพิ่งไปอะอย่าเพิ่งไปอะต้องตั้งสติก่อนนะอย่าเพิ่งไปอะอย่าเพิ่งไปอะอย่าเพิ่งไป เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งแบทแมนบอกว่าอย่า
โอ้
พึ่ง
โอ้ก็มีชีวิตเหลืออยู่ได้อะ นี่ไงยังมีอยู่
น้องตั้งสติอยู่ลูก
ไป
บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปเลยมามิ
แตกเลยอะตายเลย
พี่บอกว่าอย่าพึ่ง
น้องยังเด็กอยู่นะลูกเออใจเย็นลูก
โอ้มันมีภาพมาเล่นแบบนี้ทำให้หนูหัวร้อนตลอด
น้องที่สตินะลูก
เอ้า มาสลับคู่เอ้ยอย่าเพิ่งแบทแมนออกมาก่อน
เขาฝั่งนี้เขาฝั่งนี้เขาฝั่งนี้
มาสลับคู่แบทแมนไปคู่พี่ออร์แกนไปเดี๋ยวพี่มามีคู่พี่มาวินเอง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวพวกพี่มาวินไปแล้ว
อ้าวไม่ทันแล้ว
ร้องใหม่ลูกร้องใหม่น้องไปแมนมีสติลูกเออ
<laughs> อ่ะใครตายมาสลับคู่ได้มา
หนูไม่อยากสลับอะอยากอยู่กับพี่มาวินเป็นเรื่อยๆเลย
เออน้องไปแมนมีสตินะลูกนะเออใจเย็นลูกใจเย็นฟังพี่มาวิน
หยุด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 
เออฟังพี่มาวินนะลูกเออ
แบทจะรีบเดินทำไมอ่ะ
ค่อยๆลูก
แขนยืดเดี๋ยวกระจกก็แตกหรอก
เอ้า ไม่ต้องว่าหนูด้วยอ่ะ
อ้าว
มันมีใช้แรงดันกดใช้แรงดันทางด้านสังคมมากเกินไปจนหนูตกเลย
อ้าวสวยแล้วแบทแมนร่วงแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
มาสลับคู่ไหมล่ะ
ไม่สลับ
สลับคู่ไหมอ่ะรอ
เมื่อกี้มันมีชีวิตใหม่ด้วยอ่ะโอ้ดี
เอามาเอาซิใหม่ใช่ไหม
ใช้แรงงานด้านสังคมมากเกินไปใช่ไหมลูก
เฮ้ยแรงกดดันทางด้านสังคม
พี่เอาแกนเข้ามาเลยแบทแมนยังไม่ตาย
แรงกดดันทางด้านสังคม
แม่แมนใจเย็นลูกไอ้หนู
พูดไปเรื่อย
ไอ้หนูใจเย็นลูก
นี่แหละ
แม่แมนใจเย็นลูก
หยุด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  เกือบ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งไปอ่ะ
แบทแมน
โอ
เอ้ยรอดเฉย
้
batman ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น
สติผม เริ่มมีละ
เดี๋ยวนะพี่ออร์แกนตรงนี้หมามีไม่ค่อยเห็นรู
สติเริ่มมีแล้วนะ
อย่าเพิ่งไปอะอย่าเพิ่งไปอะเราต้องมาตั้งสติตรงนั้นกัน เดี๋ยวผมจะคิดเรื่องในใจก่อนครับเดี๋ยวผมคิดก่อน
เออสติลูกสติ
ไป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  batman ไป batman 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 โอเคหยุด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 
แตกนั่นไงว่าแล้วยังมีเหลืออยู่ยังมีชีวิตเหลืออยู่
พี่ออร์แกนตกรู
อ้าวโอเค ไม่ต้องแล้วมันไปต่อได้แล้ว
ขึ้นมาแล้วยัง
หลุดออกจากรถ3 คันนั้นไปแล้วนะว่ามีมันยากที่หนูไม่ได้ผ่าน ผมถึงเขตตัวที่สองแล้วครับผมถึงเขตที่สองผมถึงมันเขียนว่าเขตตัวที่
โอ๊ยตก
หยุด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 ไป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 
สอง Green light
ไปไป
Red light
ไม่ต้องกลัวอะไรวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ให้พี่ออร์แกนไปคู่กับพี่เซนไหม
ตก
สลับบ้างไหมสลับบ้างไหม
โอ้ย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 
นักเกลมาคู่
ไม่เป็นไรมาตรงนี้เลยโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้เฉย
สลับบ้างไหม
ล้อเฉย
นักเกลมาคู่กับหมามี
สลับคู่
สวยไปสวยสวยโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
batman กระโดด batman กระโดด
ไม่ทันผมมาเขตตรวจที่สองกับพี่มาวีแล้วผมต้องคู่กับพี่มาวีไปเรื่อยๆเลยเพราะว่า
มามีฝนคู่กับ
เขียนเขตหนึ่ง
ให้หมีคู่กับใครเนี่ย
ยังไงวะ
มีคู่กับ
อ๋อ
มามีเกลไง
พี่มาวีเข้ามาตรงนี้
ไหนอะมามิเกลอยู่ไหนอะ
โอ้มันมีคนเข้ามา
เนี่ยกำลังคิดดูให้ออกแกนไปคู่กับน้องออกแกนเอ้ยไม่ใช่
ออก พี่มาวีมาตู้นี้มาตู้นี้
ให้ออกแกน
มาตู้นี้พี่มาวิน
ขอฝั่งนี้บ้างขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้
ให้น้องออกแกนคู่กับน้องออกแกน
โอเค
ขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้
ให้น้องออกแกนไปคู่กับน้องออกแกน
กดเข้ามาเขียนตัวที่สองอะ
จุดตรวจสอง
มีผลมา มีผลเข้ามาเลย
โอเค
เดี๋ยวหาตู้ไม่เจอ
ให้น้องออกแกนไปคู่กับน้องออกแกน ตลกอะ
แกน เป็นคู่กับน้องออร์แกน
เฮ้ย
ไปbatman ตรงอย่างเดียวbatman ตรงอย่างเดียว
ตรงเดียวตรงอย่างโน ยังมีชีวิตอยู่ไหมเราดูกันนะ ผมมาเติม 39เลยครับ
มามีนำเลยนะมามีนำนะ
พี่มีอยู่
อ้าว
batman ถ้าbatman ตายรอบนี้batman ปิดคลิปไปเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ไม่นะ ผมไม่มีชีวิต
มันต้องสามัคคีกันมากๆ
คู่กับพี่เซนยังตายเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่
พี่มาวินมาทำ
นักเกลมาเร็ว
มามีไปเลยไหม
อะไร
ไปเลยไปเลยนักเกลเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้
ไปเลยไปเลย
ไป
อ๋อไม่รู้แล้วต้องซูมไกลๆแบทเนี่ยมันจะมองเห็นทาง
ปัง แล้วมันก็จะตกอย่างนี้
แบทอุ๊ย
ว้ายมามี
ทำไมชอบมาแกล้ง
ขึ้นมามามี
แบท
หนูเห็นด้วย
มามีขึ้นมา
batman batman
แล้ว
มามี
แบทแมน
ตอนนี้พี่
ตายแล้ว
แกล้ง
ซูมแบบพี่ซูมแบบไกลสุดเลยอะ
แน่ๆเลย
พี่ซูมไกลสุดเลยอะ ไปตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
พี่รอด
แบทแมนกระโดดแบทแมนกระ
อ้าวลืมกดชีวิตใหม่
ไม่ได้ให้กระโดดลงแบทแมนให้กระโดดเฉยๆกระโดด
ตายแบทแมนปิดคลิปเลย
สำหรับคลิปนี้แม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์อย่าลืมไปกินหมูกระทะชาบูปิ้งย่างไก่ย่างให้ดาไก่ย่างหมูกระทะ
ไปแล้ว
บุย